วัยรุ่นไทยกับเรื่องความเชื่อ ถ้าถามพวกติ่งเกาหลี มันก็จะบอกว่าให้ทำในสิ่งที่เชื่อ ถ้าถามเด็กเรียน มันจะตอบว่ากูไม่เชื่อนะนะหัวพองอ่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กแก่เรียนพวกนี้ จะเชื่ออะไรต้องขอพิสูจน์ให้ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ แล้วเรื่องนี้ล่ะ
มึงเชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอ ไร้สาระชิบหายเลย
ขอสาบานว่า
จะรักกับเอ็มไปตลอดกาล ถ้าผิดคำพูดอ่ะ ขอให้ชิบหาย
เฮ้ย ขออะไรวะเนี่ย
มึงเห็นอะไรในมือมันมาวะ
ทำไมอยู่ดีแม่งเก่งขึ้นมาได้วะ
แม่งเล่นของชัวร์
เล่นของนี่แม่งช่วยตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ได้วะ
ตกลงนี่เชื่อด้วยเหรอ
เชื่อดิ
ง่ายว่ะหัดอายฝรั่งบ้างเถอะ
ทำไมคนเราต้องบ่นด้วยวะ
คงเพราะกลัวกังวลอะมั้ง
อ๋อ อย่างนี้ถ้าเราบังคับให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา เราก็สบายใจ เราก็ไม่ต้องบ่นถูกปะ
แล้วมึงทำได้
เออว่ะ
ถ้าเบสไม่มาแก้บนอะไม่ว่าเบสต้องมีเรื่องชัวร์ๆต้องล
ไม่ลำ ไม่ลำไงเบสก็ไม่ล
พวกเธอบนไว้ว่าจะรำแก้บนน่ะ ก็ต้องเป็นคนรำกันเองนะรู้ปะ
ไม่พวกมึงไม่ต้องเป็นห่วงไงกูเป็นแชมป์ cover dance เลยเว้ย คอยดูแล้วกัน เดี๋ยวพวกผมมาลำให้ดู
เฮีย
เฮ้ย
จะประมาณไหนดี พอให้เข้าที่
เธอเป็นตัวแทนโรงเรียนนะ ที่ไปตอบเนี่ย ปัญหาวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์
ถ้าเราไม่เชื่อ เราก็ไม่ต้องแก้บนก็ได้ใช่ไหม
หรือว่าจะไม่รำดีวะ แน่กูรู้นะ มึงเอาไหนดูนมพี่นัทอะแน่
เฮ้ย กูเปล่า
ประมาณไหนดี ลองทุกวิธี
ป้า มาเชื่อเรื่องแก้บนหรือเปล่าอะ
ใช่วัยรุ่นเปล่าลูก เลวไหลใหญ่ละ
ก็ยังชั่ว ยองอ่ะไปบนศาลพ่อปู่ไว้ว่าขอให้แข่งขันวิทยาศาสตร์ชนะ เมื่อคืนอ่ะฝันว่ามีคนแก่มาทวงของด้วย
เฮ้ย
ทำเรื่องน่ากลัวอย่างนี้ได้ยังไง
ซีโซบนอะไรแล้วไม่แก้ เดี๋ยวก็ซวยกันทั้งบ้านหรอก
รีบๆไปแก้เดี๋ยวนี้เลยนะ
เข้าใจไหม
ให้มันก็